สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง นักการตลาดที่ดี ต้องพูดได้หลายภาษา ความหมายนัยยะของคำว่านักการตลาดนั้นเป็นได้ทั้งนักขาย นักขยาย ผู้บริหาร หรือบุคคลทั่วไปที่ต้องปฏิสัมพันธ์พบกับผู้คน แน่นอนครับเรื่องราวเหล่านี้ต้องเป็นเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ในการทำธุรกิจครับ หากมีแนวคิดที่จะประกอบธุรกิจขยายงานให้หลากหลายครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วผืนแผ่นดินไทย เราควรมีแนวทางในการพูดได้หลายภาษาดังต่อไปนี้ แต่ขอย้ำว่าภาษาที่ว่านี้ไม่ใช่ภาษาต่างประเทศนะครับ แต่เป็นภาษาของการทำธุรกิจซึ่งครูบาอาจารย์ได้ให้แนวทางได้ดีมากๆในโลกออนไลน์ วันนี้ขออนุญาตนำมาแบ่งปันดังต่อไปนี้ครับ ภาษาที่หนึ่งที่นักการตลาดที่ดีควรจะต้องมี นั่นก็คือภาษาธุรกิจ ทุกท่านครับ เราประกอบธุรกิจอะไรอยู่ ย่อมมีภาษาเฉพาะ สื่อและเข้าใจได้ง่ายและรวดเร็ว ซึ่งอยู่ในแวดวงของธุรกิจของเรา ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการค้าไม้ การค้าพืชผลทางการเกษตร การค้าทางด้านการเงิน เสื้อผ้า ออนไลน์ และอื่นๆ ภาษาของธุรกิจนั้นจะมีเฉพาะเราควรให้ความสำคัญและสนใจ เพราะหากเราพูดภาษาที่ออกอยู่ข้างนอก ไม่ได้เกี่ยวพันกับทางธุรกิจย่อมก่อให้เกิดการเข้าใจยากครับ ต่อมาคือภาษาการเงิน งานทุกงานย่อมเกี่ยวพันกับเงินอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เราจึงต้องมีความรู้ทางด้านภาษาของการเงิน การบริหารจัดการ การขยายตัวการส่งมอบและส่งต่อ ต่อมาคือภาษาของชาวบ้านครับ ภาษาที่สามคือภาษาชาวบ้าน บางครั้งเราพบปะกับชาวบ้าน เราพูดภาษาที่เหนือหรือสูง จนยากที่จะเข้าใจนะครับ ก็ย่อมทำให้เกิดการชะลอตัวทางด้านการตัดสินใจ ต่อมาคือภาษาท้องถิ่นครับ นักการตลาดที่ดีเนี่ยจะแยบยลและมีความชาญฉลาดมีกลยุทธ์ที่ดีมากๆ ก็คือศึกษาว่าภูมิภาคนั้นเนี่ยภาษาท้องถิ่นคืออะไร สามารถมัดใจผู้คนที่สนทนาได้อย่างมหัศจรรย์ และปิดท้ายนั่นคือ นักการตลาดที่ดีต้องเข้าใจต้องสามารถพูดได้ นั่นคือภาษามนุษย์ครับ มีผู้คนมากมายพูดไม่รู้เรื่อง เอาแต่ใจตัวเองเป็นหลักมีอีโก้มีอัตตา แต่ถ้าหากว่าเรานั้นเข้าใจว่ามนุษย์นั้นต้องการอะไรนะครับ เราพูดภาษาเดียวกับเขาสิ่งเหล่านี้แหละครับ สร้างความสำเร็จได้ ดังนั้นสายสัมพันธ์คือสิ่งสำคัญทางสังคม การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ย่อมอุดมไปด้วยทักษะและศิลปะ และสามารถครองใจคนได้ จะทำให้เราพบกับความก้าวหน้า และการเจริญเติบโตแบบไม่มีขีดจำกัด วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ